ออกมาแล้ว
คู่ที่ สี่สิบสาม ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างนาวาสักสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์หุงเฮืองทรัพย์อยู่เบื้องฝั่งพบเทพกำไลเพชรอยู่เบื้องวังเทพกำไลเพชรอยู่เบื้องวังถุงสีฟ้าเริ่มขยับขยี้ออกมายังสมันเกยยังเสมอกันอยู่เบื้องบ่ออกบอกบ่ถึงบอกบ่ได้ไผนำไผตามไผนำไผแซงตอนนี้เริ่มจะแซงกันแล้
จะแซงได้แซงไปแซงได้แซงไปต้องถามว่านาวาศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์หุงเหืองทรัพย์จากพี่น้องเมืองเสียงเงินแขวงหลวงพระบางตอนนี้เริ่มตีแหงแซงหนีตีแหงแซงหนีจากพี่น้องกำไลเพชรกำเทพกำไลเพชรหนึ่งของพี่น้องแขวงสาสารวันหนีห่างเลยเว้ย
ว
สารวันบ้านปูตีแหงแสงหนีออกมาแต่ว่าสิหนีรอดปลอดภัยหรือว่าเพราะว่าตอนนี้บอกว่าว่าพอเฮือเก่งจากเมืองเชียงเงินแข็งรองพระบางในน้ำของกะลาศักดิ์สิทธิ์ห่วงเมืองสับเมืองเชียงเงินตอนนี้ตีแหงพยายามจะแซงออกมาเสียน้อยบอกว่าจัดนักจะเต็มซะเหลือเกินบอกว่าท่านเจ้าเมืองก็กำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้คู่กี้สูสีแต่เบิ่งดีๆเหือล้ำฟังในน้ำของกะลาศักดิ์สิทธิ์ห่วงเมืองสับตีแหงแซงห่างแล้วเว้
แซงหากแซงได้แซงไปแซงได้แซงไปเบิ้งเทพกับไรเพชรหนึ่งเทพกับไรเพชรหนึ่งกำลังป้อแป้ป้อแป้มาแล้วว่าตอนนี้นาวาศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์หุงเงือกทรัพย์หนีห่างเลยเว้ย
ย
ห่างก็ห่างได้ห่างดีนาวาศักดิ์สิทธิ์เริ่มขยี้ตีแสงแห้งหน้าขึ้นมาแล้วก็ปล่อยเหือไหล จุ เข้าเส้นชัย